วันลุงตั้งใจว่าจะมาเคลียร์วัชพืชตรงนี้ออก จากต้นกำยานนะครับ หรือ Boswellia sacra นั่นเอง ซึ่ง ลุงตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำแต่พอ ขึ้นไปกินน้ำก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วค่อยกลับลงมาทำพอถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะ ก็ พอถ่ายคลิปเสร็จแล้วว่าจะลงมาทำปรากฏว่า กินน้ำเสร็จแล้ว ฝนตกครับ อดไปอีกอดไปอีกนะก็ไม่ได้ทำ ก็ ไม่ได้เคลียร์วัชพืชจนมาถึงวันนี้วันนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาสักเอาสักชั่วโมงนึง ขอเวลาสักชั่วโมงนึงเคลียร์ตรงนี้ให้จบเพราะว่าคาดว่าสิบห้าต้นนี้มันสิบห้าต้นจริงหรือเปล่า ก็ไม่น้อยนะครับนะแต่ว่าลุงตีให้ต่ำเลยก็คือสิบห้าต้นเพื่อที่จะเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ ได้ทำโครงการ นะเพื่อที่จะทำโครงการที่ลุงเล่าเคยเล่าให้ฟังว่า ลุงอยากแจกแจกต้นกำยานนะแล้วก็อ่าพอแจกเสร็จปุ๊บทุกคนก็มาลงทะเบียนเงื่อนไขเล็กๆนิดเดียวก็แค่เราเป็นหุ้นส่วนกันหมายถึงว่า อ่า พี่น้อง ทุกๆคนพี่ป้านะอาที่เคยสนับสนุนลุงมา จนมียอดซื้อหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่สวนลุงครบ สามพัน นะครับครบ สามพัน ลุงเอารุ่นแรกก่อนนะครับสามสิบคน ครบ สามพัน ปุ๊บลงทะเบียนอัตโนมัติเลยฟรี แล้วลุงจะปลูกต้นกำยานพวกนี้ให้ นะลุงจะปลูกต้นกำยานพวกนี้ให้ในพื้นที่ของลุงอ่าทุกคนบอกเฮ้ยมึงอะไรวะ ลุงแจกฟรีแล้วลุงปลูกต้นกำยานอ่าลุงจะเล่าไอเดียอย่างนี้ให้ฟัง ลุงจะเล่าว่า ทุกๆคนมีสิทธิ์ในต้นกำยานต้นนั้นแต่ลุงจะเป็นคนดูแลให้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ การใช้ประโยชน์จากต้นกำยานขึ้นมาเมื่อไหร่ ทุกๆครั้งที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตจากต้นกำยานต้นนั้น ลุงจะนำ ผลผลิตนั้นหรือนำรายได้จากต้นกำยานต้นนั้นส่งกลับไปให้คนที่ เป็นเจ้าของ โดยที่ลุงไม่ได้คิดอะไรนะฮะ ก็ ถ้าใครสนใจ อยากจะมาเที่ยวหรือมาดูต้นกำยานของตัวเองหรือจะมานั่งแบบฟินๆอยู่กับกลิ่นหรืออยากจะมาเรียนรู้การทำ essential oil อยากจะมา อ่านหนังสือ อยากจะมาเสวนาคุยกับลุงหรืออยากจะมานั่งกินข้าวกับลุงอยู่ที่สวน เราก็จะจัด member membership แบบเนี้ยให้ให้มาให้มีโอกาสได้มาคุยกันได้มาเล่นกันได้มาสนุกกันที่สวนแล้วก็มาเก็บเลมอนกันทำ essential oil กันเปิดหม้อกลั่นกัน หาความรู้ร่วมกันแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นในจังหวะที่ อ่าทุกๆคนมีต้นไม้ พลัง ขณะเดียวกันที่ทุกคนมาสวนลุงได้ ก็มาดูต้นไม้ตัวเองได้นะครับมาติดตามได้แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าไม่มาลุงก็จะออนไลน์ไปให้ก็คือถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอไปให้เพราะต้นไม้ทุกต้นมันมี member member number running อยู่